ลงแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งอยู่เทิงๆมีตัวหนึ่งคู่อ่างครับผม ลงแล้วลงแล้ว เจ้านาราดึงเอาอยู่ครับ เสียงนกป่า เอาสู้กันแล้วครับผม นี่ครับตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่งอยู่สุนีครับนี่ นี่ ไม่เห็นหรอกครับมันย้อนแสง แต่ว่าตัวหนึ่งลงข้างล่างครับลงไปหาหน้าล่าแล้วครับผม เมื่อตอนเห็นบินขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าไม่เห็นตัวนกอยู่เลย คือมิดนะครับพี่น้อง คือมิดแท้ เรียบร้อยครับผมนาราจัดให้แล้วครับผม ไปครับมาเบิ่งตัวน้ำกันครับผม ตัวหนึ่งอยู่ทึ่งครับ เรียบร้อยครับผมตัวข้างล่าง จัดให้แล้วครับนารา ตัวเทิงนี่เป็นคู่อ้างครับผม ฮึบเรียบร้อยครับผม จัดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เตรียมข้อเลยครับผม เต็มข้อเลยครับ นี่ครับผมเต็มคอเลยครับผม ปีกไม่มี แต้มไม่มีแต้ม สวยครับตัวนี้ ลาย หมุนอัพฮับเลยขึ้นค่อย เอาลูกเอา เอาลูกเอา เอาเอาเอา เอาวะ เอา ฮ้อนแดดดิ ไปครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม จัดแล้วหนึ่งแต้มครับผม ค่ำแล้วครับพี่น้อง ว่าจะลุ้นอีกจักแต้มยามมื้อแลงก็บ่ได้ดอกครับผม ไปครับผม ไปเก็บนกกันเฮา หมานตัวเดียวแล้วครับมื้อนี้ เจ้านาราจัดให้คือเก่าแล้วครับ ไปครับผม เก็บนกครับผม ค่ำละ นี่นะครับ เจ้านารา ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง นี่ครับ เจ้านารา อู้นขันอยู่หุ่นพี่น้อง อยู่ต้นนี้หน่อยสูงๆ พุ่นละ ดึงเบิ่งได้ก็บ่มา ครับพุ่น อีกต้นหนึ่ง อันนั้นไปแล้วครับ อัน เอ้ย อีอุ้มนี่ตัวนี้ นี่ เข้าตัวนี้ครับ อู้น ตัวหนึ่งอยู่ยอดๆ นั่นนะครับ นี่ครับ ยอดนี่แหละ ยอดนี่ โอ้ มือก็ไหม มาตรฐานในมือ ไล่อำไทย ลกหญ้า ไปครับพี่น้อง กลับบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ พี่น้องเอ้ย ไปครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอว่าสวัสดีครับ